หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็หาเรื่องทำอีกแล้วนะครับ ไม่พอใจนะครับ ก็เลยเอ่อจะมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆครับ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆเนาะ เผื่อใครอยากจะทำอะไรแบบนี้จะได้อ่ามีแนวทางนะครับ มีแนวคิดเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ RWA Agency Arms EXA นะครับ ปืนอ่าแก๊ส blowback นะครับ เป็นตัวลิขสิทธิ์ เป็นตัวแต่งมาแล้วนะครับจาก RWA นะครับผลิตโดย วี เอฟ ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบแต่ง Agency Arm มาแล้วนะครับ นี่ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ grip ของ Lone Wolf นะครับ เฟรมล่าง Lone Wolf แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้ไกด์เนี่ยผมแบบ เออผมว่ามันมันเป็นแต่งมันก็จะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพลาสติกนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนนี่นั่นเองนะครับ ก็คือไกแต่ง Agency Arm นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นของ RWA เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในสเปคของมันนะครับ บอกว่าใช้กับ Marui WE Umarex ได้นะครับ แล้วก็ วี เอฟ ซี นะเป็นงานลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เห็นเขาว่านะครับ เป็นแบบพิมพ์เขียวจากของจริงเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ รูปลักษณ์กล่องก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมได้มาจาก Lucky Airsoft นะครับ ของแต่งเขาเยอะเนาะ ใครสนใจไงเข้าไปดูเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอนี่นะครับ นี่ เป็นสามซองอย่างนี้นะครับ ข้างในนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีอ่าไกนะครับ ที่ผมเลือกมาเป็นสีแดงนะ <laughs> ผมอยากให้มันเด่นๆด้วยนะครับ ก็เป็นสีแดง วัสดุเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี อย่างดีเลยนะครับ จะมีลิ้นมาให้สามอันนะครับ เป็นสามสีเนาะ แล้วแต่เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสลักต่างๆมาให้นะครับ อ่า แล้วก็มีบอกต่างๆนู่นนี่นะครับ อันนี้ก็ราคาพอไหวอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนสนใจไงก็ลองเข้าไปคุยไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามา ติดตั้งถอดติดตั้งกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่เคยถอดเหมือนกันนะ ของตัว วี เอฟ ซี แต่ผมว่าคล้ายๆ V แหละ คล้ายๆ Marui แหละ ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวเทคปืนออกมาก่อนนะครับ นี่ ถอดชุดไกเดิมออกมาก่อนนะ เพราะว่าตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเราจะถอดจากตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาได้ไหมผมว่ามันน่าจะติดนะ อาจจะขลุกขลักผมว่าเลยว่าจะถอดทั้งหมดเลยแล้วผมอยากจะดูข้างในด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะได้ทำแบบ ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ เอานี่วางไว้ก่อนนะครับ เริ่มจากเราก็ ถอดชุดชุดยิงมันไอชุดเนี่ยออกมาก่อนนะครับ ก็มีน็อตสี่แฉกนะ อันนี้ก็ถอดนี่นะครับ <coughs> เป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนผมว่ามันน่าเหมือน V อ่ะแล้วก็ อ่ามีสลักตรงนี้ครับตอกออกนะครับอ่าเราตอกจากฝั่งนี้ครับถือฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายของมือถ้าเกิดเราถือหันไปข้างหน้านะ เพราะฝั่งขวามันจะมีจีบนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ตอกจากฝั่งซ้ายนะ แล้วเวลาใส่แล้วก็ใส่จากฝั่งขวาเข้าไปนะครับ ก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับนี่โอเคแล้วก็อ่าดึงชุดชุดห้องไกออกมานะครับ ระวังตัวนี้นะมีสปริงนะ เพื่อจะถอดสะพานไกนะ อ่ายกมาจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ยกมาอย่างนี้นะ แล้วก็มีสปริงตัวหนึ่งนะ สปริงนี่ทำไมมันยืดอย่างนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็นี่ชุดยิงมันนะครับนี่เป็นอย่างนี้ก็วางไว้อย่างเงี้ยครับ จะได้ ไม่งงนะ อ่าแล้วนี่อย่างนี้นะครับ ก็ถอดอ่า ชุดนี้ออกมานะครับ ชุดโครงมันนะครับ ก็จะมี น็อตตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้แต่มันจะยึดกับเฟรมพลาสติกเนี่ยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีสลัก สลักที่ยึด สลักมียึดสองตัวคือสลักบนกับสลักล่างนะครับ แต่สลักล่างจะเป็นยึดกับไกนะครับ ก็ต่อออกมานะครับ เดี๋ยวดู ฝั่งตอกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมว่ามันน่าจะฝั่งเดียวกันก็คือฟตีต่อจากฝั่งซ้ายนี่แหละ อ่าใช่ครับ ต่อจากฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะ มีจีบฝั่งขวานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะไอ้นี่หลุดมาแล้วนะครับนี่ แล้วก็อันนี้จะมีจะหลุดออกมามันอยู่ข้างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ แล้วก็สลักตัวบนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ต่อจากฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเค ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีจีบนะครับ แต่เป็นสลักอย่างนี้น่าจะใส่ด้านไหนก็ได้นะ ตัวนี้เนาะโอเค แล้วก็เอาอ่าตัวล็อกล็อกท่อออกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่าเป็น นี่ แหนบอย่างนี้นะครับ เราก็กดนี่นะครับ แล้วก็ ดันมันออกมานะครับ ออกมาแล้วนะครับ จะออกยากหน่อยนะ อย่างที่ผมบอกว่ากดมันจะมีแหนบตรงนี้ก็กดลงแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา เอาคีมดึงมาก็ได้นะครับ อันนี้จะออกยากหน่อยนะ แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ นี่ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่โครงมันนะครับ มีแค่นี้โครงมันไม่เหมือน V เลยอ่ะ อ่า แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วแหนบมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะดันเฉยๆนะครับ แล้วก็ยึดกับน็อตสี่แฉกเมื่อกี้ครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนมันมีสปริงตรงนี้ เดี๋ยวผมหาสปริงก่อนนะ <laughs> สปริงกระเด็นหาย แป๊บหนึ่ง อ่ะ เจอสปริงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเกี่ยวอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับอันนี้ครับ อ๋อ ผมรู้ละ มันเกี่ยวกับไอ้สลักตัวนี้นี่ อ่า สปริงนี้มันเกี่ยวกับสลักตัวนี้อยู่ครับ เกี่ยวอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย มันเกี่ยวกับสลักตัวนี้แหละครับเนี่ย อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่เคยถอดเลยนะเนี่ย เพิ่งเคยถอดเลยเนี่ย งูงูปลากับเพื่อนๆเลยนะ โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ไกแล้วเดี๋ยวเราก็อ่าจะถอดก็คือ มีสลักสองตัวนะครับ นี่ ใช้อันเล็กๆ ใช้สลักอันเล็กๆนะครับ ต่อ มันจะมีจีบเช่นเดียวกันนะเนี่ยครับ ฝั่งเนี้ย คือมันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม เราตอกจากฝั่งขวานะครับ เพราะว่า จีบมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่ะเนี่ยมันมีจีบฝั่งนี้ครับ แล้วก็อันนี้ไกก็จะหลุดออกมา เออสะพานไกจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างนี้นะ ส่วนข้างนี้นะครับ เราไม่ต้องออกหมดก็ได้ครับ ส่วนข้างนี้ก็อันนี้ไม่ต้องตอกออกนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวยึดลิ้นไกนะครับ เราเอาแค่สะพานไกออกนะ ข้างในนี่เป็นน็อตเนี่ยครับ เป็นน็อตตั้งไกเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นน็อตตั้งไก โอเค ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่แค่นี้นะครับ นี่เอง เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเรามาใส่กันนะครับก็ ผมเลือกลิ้นไกเป็นสีดำจะได้ตัดกันนะครับแล้วก็เออผมหาข้อมูลดูแล้วก็ดูคร่าวๆมาครับ อันนี้ก็คือความเข้าใจผมผมคิดว่าน่าจะใช่แบบนี้นะครับมันจะมีสลักมาให้สองแบบนะครับก็คือแบบเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบเกลียวนะครับเพราะว่าไอ้น็อตตัวหนอนตรงนี้มันน่าจะใส่ได้มันมีเกลียวตรงนี้ด้วยสำหรับอาจจะถอดง่ายมั้งแต่ผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับเพราะว่า อ่าในของที่เขาใส่ในอวปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะที่ผมเห็นนะแล้วก็มีไอ้ตัวนี้มาให้ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวสลักแยงนะผมคิดว่านะเดาเอานะครับแล้วก็มีสปริงดันลิ้นไกนะครับแล้วก็น็อตตรงนี้สำหรับตั้งไกนะครับจะใส่ตรงนี้นะโอเคเริ่มจากเราใส่ลิ้นก่อนนะครับอ่าก็ใส่ลิ้นเนี่ยมันจะมีเนี่ยร่องสปริงนะครับแล้วก็เอาสปริงเนี่ยวางนี้นะครับแล้วเราก็ ใส่ไปตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวอันนี้มันใส่ยากนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับโอเคใส่เรียบร้อยนะครับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรอยนะก็คือเอาไอ้เนี่ยใส่สปริงที่บอกนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาอันเนี้ยลองไปก่อนผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแน่นะผมก็ลองเสียบไปแล้วก็ค่อยๆเอาสลักตัวเนี้ย อ่าต่อเข้าไปนะครับแต่ใช้เป็นตัวนี้นะตัวนี้ก็ไขเข้าไปง่ายกว่านะครับแต่ผมเห็นของในอวปมันจะเป็นแบบสลักแบบนี้นะครับแล้วมันจะดูดูดีกว่านะผมว่านะเพราะผมไม่ได้คิดจะถอดอยู่แล้วนะครับก็จะใส่ยาวเลยนะแต่ต้องให้มัน ให้มันเข้ากันอะขอบไอเนี่ยกะให้ดีนะให้เรียบร้อยนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะลิ้นไกนะโอเคต่อไปเราก็ใส่เอ สะพานไกวิธีเดียวกันเดียวกันนะครับ อ่าแต่อันนี้จะง่ายกว่าเพราะไม่มีสปริงนะครับก็คือมันจะอยู่อย่างนี้นะสะพานไกนะครับนี่ ก็เอาใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่ อ่าเนี่ยครับแล้วก็ตอก ตอกสลักตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ย เห็นรูไหมครับมันจะมีน็อตตัวหนอนตัวนี้นะครับอ่าใส่รูตรงนี้เป็นตัวตั้งตั้งไกตั้งสะพานไกนั่นเองนะครับโอเคอ่าโอเคเพื่อนๆมาต่อนะครับอันนี้ลกเลยเธอเลยนะเมื่อกี้ผมทำอยู่นานเลยนะคือเจ้าอ่าไก Agency Arm RWA ตัวนี้นะครับ เอาใส่ตัวนี้ไม่ได้เลยทั้งที่ยี่ห้อของมันด้วยนะครับของ RWA นะคือใส่อ่ะมันจะติดตรงนี้นี่เห็นเพื่อนเห็นรอยไหมนี่เป็นรอยเลยอ่ะแบบเป็นเป็นขูดตรงเนี้ยมันยาวกว่านะครับคือไอ้ไกของเดิมมันอ่ะมันสั้นหงอนตรงเนี้ยมันสั้นกว่าอันนี้มันยาวกว่าหน่อยแล้วพอเราใส่ไปนะครับมันจะเหนียวไม่ได้มันจะติดยิ่งถ้าเมื่อกี้ผมลองฟึดมามันเป็นรอยเลยแต่ไม่เป็นไรนิดหน่อยข้างในมันติดนะครับทำให้ทำงานไม่สมบูรณ์ต้องทำการ <laughs> ตะไบนะครับก็คือแต่งให้ดีๆให้สวยอย่าให้กินตรงนี้มากนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับก็ออกมาอย่างนี้ก็พอได้นะเพราะมันอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรนะครับมันถึงจะได้พอดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ อ่าโอเคเนี่ยครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ตะไบนะมันจะติดนี่ครับมันจะติด ติดแล้วมันจะเหนียวแล้วมันจะคูดแล้วมันจะทำงานไม่ไม่ลื่นนะครับต้องตะไบออกนิดนึงนะมันถึงจะทำงานได้นะนี่เห็นไหมครับ นี่ อ่าอย่างนี้ได้ครับโอเคเดี๋ยวประกอบกันดีกว่านะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับขนาดของมันเองแท้ๆต้องตะไบเลยนะและไอ้ตรงสปริงนี้ก็ใส่ยากนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นสปริงเหมือนกันนะของเดิมมาเนี่ย สปริงนะเหมือนกันเลยอ่ะ ผมเห็นของยี่ห้ออื่นนะ มันเป็นแบบสปริงอย่างเงี้ย ผมว่านั้นมันใส่ง่ายกว่า มันใส่ยากกว่า โอเค งั้นเริ่มใส่กันเลยนะครับ ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอาเอาไกใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้สปริงตัวเนี้ยใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เอาใส่ลักษณะนี้นะ มันออกมาลักษณะนี้ก็ใส่ลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยไอ้มันจะมีตัวนี้ครับเนี่ย ตัวไอ้แหนบตัวเนี้ยที่มันใช้ดันตัวล็อกท่อครับ ก็ต้องจับแล้วก็ให้มันใส่ดีๆ ใส่แบบประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยววางลงไปดีๆ อ่าวางไปค่อยๆไปวางไปอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆใส่เอานี้โครงใส่ไปแล้วก็เอาน็อตของมันนะประคองไว้ก่อนนะกันนี่หลุด แล้วก็ค่อยๆใส่สลักสองตัวนี้เพื่อจะใส่สปริงตัวนี้นะครับ กับอ่าไอตัว คันแขวนเลื่อนคันแขวนสไลด์นะครับ สปริงคันค้าง เลื่อนมันจะวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ อ่าคล้ายๆกันมันจะมีร่องของมันพอดีลงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาวางลงไปตรงนี้นะครับ เนี่ยสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปปึ้งแล้วก็ ดันในตัวสลักใส่จากข้างด้านขวานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราตอกจากด้านนู้นเนาะอ่าโอเค ลงมาแล้วนะครับ ก็ อ่าตอกนะครับ ยังไม่ต้องนี่ให้มันแน่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ตอกลงไปก่อนนะครับ อ่าโอเคเป็นอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็อ่าอันนี้มันจะทำงานคือมันจะเด้งไงเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราใส่สลักตัวนี้นะครับ นี่ใส่สลักตัวนี้นะ ก็มันจะมีสปริงเนี่ยเกี่ยวกับสปริงตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันใส่ยากผมต้องมาใส่หลังกล้องพอดีเพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยนะ แนะนำเพื่อนนะครับ เวลาใส่สะพานไกลกับสปริงตัวนี้ให้เอาสปริงเนี่ยไปเกี่ยวกับสลักตัวนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะ แล้วก็เอาข้างนี้มาแขวนกับตัวนี้ทีหลังนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ตอกสลักต่างๆให้เรียบร้อยใส่น็อตตัวนี้สี่แฉกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ ชุดยิงนะครับ ก็คือ อ่านี่ สปริงตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวคัดกัดตัดวาล์วครับ ใส่ไปนะครับ มันจะแข็ง โอเค แล้วจับไว้อย่างนี้นะครับ กันมันกระเด็นหลุดนะ แล้วก็เอาสะพานไกวแขวนกับไอ้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องตั้งไอ้หกเหลี่ยมในนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราคายออกมามากไป มันจะเหนียวไม่ได้นะครับ เราต้องขันเข้าไปให้พอเหมาะเนาะ โอเค ก็ทำงานได้นะครับนี่ ปึ้ง ก็คล้ายๆของเดิมอะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบ เบาขึ้นหรือว่าหนักขึ้นนะ ก็เหมือนเดิมเนาะ โอเค แล้วก็เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไงลองประกอบสไลด์และยิงดูนะครับว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ โอ้ลืมใส่นี่นะครับ ใส่ ตัวล็อกท่อเลยนะครับ ก็คือ เอาทางลาดที่สุดเนี่ย ทางมนๆเนี่ยครับไว้ข้างหน้านะ เพราะอันนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เวลาใส่แล้วก็ใส่อย่างนี้แล้วก็กดไอ้เนี่ยลงแหนบตัวนี้ครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวใส่แมกกาซีนดูนะครับ อ่ะเหนี่ยวไกครับ อ่าผมกดนี่ไว้นะครับ โอเคทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็รุนแรงนะ คลิปนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดไปอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ